สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 3 กรกฎาคมนะคะ ก็เริ่มต้นวันแรกของเดือนดูภาพแล้วยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาถึงแม้ดัชนีจะฟื้นตัวจากจุดต่ำสุดของวัน แต่สุดท้ายก็ยังคงปิดในแดนลบนะคะ แล้วก็เครื่องมือที่ส่งสัญญาณขายก็ยังส่งสัญญาณขายอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะมีบางตัว oversold ไปแล้วนะคะ แต่ว่าดูแล้วยังมีความเสี่ยงทางลงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าควรจะรอจนกว่าจะมีสัญญาณซื้อนะคะ แต่ว่าในเบื้องต้นเราก็ยังคงแนวรับไว้ที่ 1570 แล้วก็ 1565 นะคะ คือลงมาก็อาจจะเริ่มหาจังหวะรับได้บ้างนะคะ เช็คกับสัญญาณจากเครื่องมือก่อน แต่ว่าถ้าหากว่าหลุดต่ำกว่า 1560 เนี่ยให้วางเป็นจุดถอย แล้วก็ปรับแนวต้านลงเช่นกันนะคะ เหลือที่ 1580 กับ 1585 จุดค่ะ Stock View วันนี้ตัวแรกเป็นตัว THANI นะคะ จะเห็นการยกตัวขึ้นหลังจากการพักตัวลงบนเส้น EMA 75 พร้อมสัญญาณซื้อจาก Modified Stochastic นะคะ ขณะที่ MACD เริ่มฟื้นตัว คาดว่าจะจบการปรับฐานแล้วนะคะ ก็มีลุ้นขึ้นกลับไปยังแนวต้านประมาณ 6 บาทถึง 6 บาท 10 สตางค์ รับที่ 5 บาท 75 Cut Loss ที่ 5 บาท 65 ค่ะ ตัว OCEAN นะคะ อันนี้นี่จะเห็นแท่งเทียนฟื้นตัวหลังจากที่ราคาลงติดต่อกัน 3 วันนะคะ ก็คิดว่าเป็นการย่อตัวหลังการ breakout เส้น downtrend line ขึ้นมานะคะ โดยที่ย่อไม่ได้ลึกไปกว่าจุด breakout ก็ถือว่าโอเคนะคะ พอใช้ได้ เครื่องมือก็ที่ก่อนหน้านี้ส่งสัญญาณซื้อขึ้นมานะคะ พอมีการพักตัวยังไม่ทันจะได้ส่งสัญญาณขายก็เดินหน้าต่อได้แล้วนะคะ แล้วก็ MACD ยังฟื้นตัวขึ้นเหนือ zero line ได้ด้วย จัดว่าแนวโน้มยังดีอยู่นะคะ รับที่ 1.23 บาท ต้าน 1.32 บาท ถึง 1.35 บาท cut loss ที่ 1.20 บาท ค่ะ HTECH นะคะ ลอยตัวเหนือแท่งเทียนเนี่ยลอยตัวเหนือ EMA ที่กลับมาเรียงตัวกันแบบ bullish อีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วย volume ที่หนาแน่นราคาก็ปิดที่ high ของวันนะคะ เครื่องมือทยอยกันฟื้นตัวกลับมาส่งสัญญาณซื้อรอบใหม่นะคะ ราคาก็น่าจะไปต่อยังแนวต้านประมาณ 9.85 บาทและ 10 บาท 10 สตางค์ได้ค่ะ รับที่ 9.20 บาท cut loss ที่ 9 บาท 5 สตางค์นะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ